สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปปลาวสบายดี ห่างหายกันไปหนึ่งวันนะคะ เมื่อวันเป็นวันพระใหญ่นะ ศาสตร์เดือนสิบนะคะ หมอก็เลยไปทำบุญที่วัดนะคะ ไปสวดมนต์นะคะ ไหว้พระก็เลยไม่ได้ไปทำคลิปนะคะ วันนี้เรามีพลังงานดีๆมา มาฝากทุกคนทุกท่านนะคะ เอาละนะคะ channel ของหมอแจนส่วนใหญ่ก็รอใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นความรัก รอใครสักคนหนึ่งติดต่อกลับมา รอคอยความรักเก่า คนรักเก่า คนใหม่ดีๆที่จะมีเข้ามาไหม ใครๆก็อยากรู้ใช่ไหมคะ เอาละ เรามาดูกันว่านะคะ ใครจะเข้ามาหาเรานะ ใครจะให้ อ่า คนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ อ่า รักต่อไปเป็นอย่างไรนะคะ อืม ก็คือใครจะเข้ามาหาคุณ ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณ Energy นะคะ ซ้ายมือ ดี หนึ่ง ดี สอง นะคะ ดี หนึ่ง ดี สอง และ ดี สาม นะคะ ใครที่จะเข้ามาหาคุณ รักต่อไปเป็นอย่างไรนะคะ เอาละนะ เลือกพลังงานที่ชอบที่ใช่นะคะ ไพ่ใบไหนดึงดูดคุณนะคะ ดี หนึ่ง ดี สอง และ ดี สาม นะคะ เอาละเลือก Energy ที่ชอบที่ใช่นะคะ ท่านใดที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวหรือจะจัดเลขมงคลเสริมดวงความรักการงานการเงินนะคะ เลขมงคลนี่ดีมากเลยนะคะ ได้ไปเนี่ยนะคะ การติดต่อสื่อสารราบรื่นขึ้น ความรักเก่าแฟนเก่ามีการปรับความเข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถจัดเลขมงคลได้นะคะ เอาละนะคะ เรามาเริ่ม Energy ดีที่หนึ่งกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เอาละนะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ดีที่หนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามาหาคุณนะคะรักต่อไปเป็นอย่างไร เอาละ อืม นะ ขอดูพลังงานนะคะ เพราะว่าบางคนก็นะคะ เป็นคนโสด บางคนยังไม่มีความแน่นอนชัดเจน เราไม่รู้ว่าพอคนเข้ามาแล้ว จะไปต่ออย่างไร ความรักความสัมพันธ์นะคะ มาเช็คพลังงานให้นะ คนที่ใครที่เข้ามาหาคุณ รักต่อไปเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานดีที่หนึ่งนะคะ ขอพลังงานที่แรงที่สุด ขอพลังงานไพ่ทาโร่ ขอพลังงานครูบาอาจารย์ ขอพลังงานจักรวาล ขอให้บอก ขอให้ได้รับรู้นะคะ ใครที่เข้ามาหาคุณรักต่อไปเป็นอย่างไร เอ่อ ดีหนึ่ง ดีหนึ่ง ตอนนี้คุณมีความวิตกกังวลอะไรคะ Ace of Swords มาเลยอะ เอ่อ กำลังคุ้นคิดหาทางออกไม่เจอ วนวนเวียนเวียนในความคิดในความรู้สึกนะคะ ดีหนึ่ง Energy อืม หรือบางคนก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหมอขอจัดเลยเอากล้องก่อน บางคนนะคะ คนที่เข้ามาคุยมาพูดคุยมาติดต่อสื่อสารนะคะ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ติดต่อมาปุ๊บปั๊บกระทันหัน อืม คุณกำลังคิดหาทางออกอะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากตัดสินใจใคร่ครวญอะไรบางสิ่งบางอย่าง หาทางออกไม่เจอ เรื่องราวอะไรนะต่อไปขอดูไพ่ใบต่อไปนะคะ The Days อืม ความรักเก่าแฟนเก่าเหรอคะติดต่อคุณมาเหรอกระทันหันใช่ปะหรือยังไงคะ ดีหนึ่ง มีความรู้สึกมันหาทางออกไม่เจอในความรักความสัมพันธ์ อืม ใครที่เข้ามาหาคุณรักต่อไปจะเป็นอย่างไร ตอนนี้มันเหมือนมีพลังงาน energy ของความเครียดหาทางออกไม่เจออะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือแฟนเก่าติดต่อมาอย่างกระทันหันก็ได้นะคะ ความรักที่จบที่จากไปแล้ว มีความหึงหวงไม่เข้าใจมากกว่า น่าจะเป็นการหาทางออกไม่เจอ มีความหึงหวงเรื่องราวครั้งเก่าในอดีตก็ได้ หรือปัจจุบันที่กลับมาคุยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม มีความหึงหวง มีพลังงานราศีพิจิก Four of Cups อืม มีความ น่าจะมีความเอาแต่ใจตัวเอง มีความไม่เข้าใจ Ace of Cups เดี๋ยวนะ อ่า ดีหนึ่งนะคะ แสดงว่าตอนนี้มันมีพลังงาน energy ของความไม่เข้าใจ บางที เอ่อ การกลับมาของใครบางคนแบบกระทันหัน หรือ เงียบไปหายไปจากความรู้สึกกันนะคะ มันเหมือนว่า อ้าว จะเอายังไงอะไรแบบนี้ มีคนคุย มีคนพูดคุยทักทายหรืออะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกของคุณเหมือนว่า อ้าว เงียบไปไหนอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นเรื่องที่เหมือนปุ๊บปั๊บอ่ะ อืม คุณอยากจะหลุดพ้นจากความรักจากพันธนาการจากความรู้สึกจากความคิดกังวล ความคิดมากก็ได้นะคะ เอ่อ มีบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ไม่พึงพอใจกันและกันนะคะ ใบแรกแสดงว่าตอนนี้มันกำลังมีเรื่องวนเวียนคิดอะไรไม่ออก บางทีคนที่คุยอยู่มีความไม่พึงพอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในการบทคุยในการสนทนาในอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีการเงียบหายออกไปหรือคุณ ก็ได้นะคะ หรือว่าตัวคุณก็ได้หาทางออกที่จะแบบว่าอยากจะ move on อยากจะเป็นอิสระจากความรักความสัมพันธ์ที่มันพันธนาการคุณไว้ก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีความรักหรือใครเข้ามาใหม่หรือเอ่อความรักที่กำลังห่างหายไป ดีหนึ่ง ถ้าใครที่เลือกพลังงานนี้แสดงว่าคุณยังมีความคิดวนเวียนเรื่องราวเก่าๆ อยากหลุดพ้น ถ้าคนที่ความรักเก่านานแล้วไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารและไม่ได้พูดคุยกับใครเลยสักคนนะคะ แสดงว่ามันมีความระลึกนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ความหลังครั้งเก่า มีความไม่พึงพอใจในนิสัยตัวตนของเขา หรือของตัวคุณเองก็ได้ อยากหลุดพ้นจากพันธนาการ ความรักความสัมพันธ์ที่เราตัดสินใจเดินจากมาแล้วนะคะ มีพลังงานชาวราศีพิจิก The Death มันเป็นความรู้สึกที่ทำไมฉันถึงไม่หายรู้สึก เอ่อ ทำไมฉันถึงยังรู้สึกถึงคนนี้ ทำไมฉันถึง เอ่อ ไม่หายรู้สึกแบบนี้สักทีนะคะ เอาล่ะ ใครที่เข้ามาหาคุณและรักต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ มันขึ้นพลังงาน energy แบบนี้ แสดงว่ามันเหมือนกำลังมีปัญหากันอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีใครเงียบจากคุณไปหรือเปล่านะคะ หาทางออกไม่เจอในความรักความสัมพันธ์ก็ได้ มันอะไรที่เป็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ได้นะคะ เอาล่ะ มาดูต่อนะว่าใครที่เข้ามาหาคุณความรักความสัมพันธ์เป็นไปยังไงต่อนะอะ ทำไมดีหนึ่งขึ้น energy พลังงานคนเก่าความรักเก่านะคะ มา มาดูกันอะ ไพ่ห้าใบที่ตกออกมานะ เขาบอกว่า อืม Page of Pentacles มันเหมือนมีใครเข้ามาหาคุณแล้วเออหรือแฟนเก่าหรือคนเก่าก็ได้ติดต่อมา มันเป็นความรู้สึกที่นิ่งที่วางไว้แสดงว่ามีใครหายไปจากคุณแน่เลย อืม ใครนิ่ง เออ เหมือน passion มันไม่ มันไม่มี passion พัฒนาความสัมพันธ์ เหมือนมันหยุดนิ่ง เหมือนมันเงียบ เหมือนมันมีเรื่องบางอย่างอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ เขาจะต้องไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อน ไม่มีการต่อเนื่องในความสัมพันธ์ก็ได้ หยุดนิ่ง Page of Pentacles นะ ทักมาแล้วก็เงียบหายไปก็ได้ หรือคุยเข้ามาแล้วก็เงียบหายไป อ้าว ตกลงจะเอาอย่างไรกับฉันอะไรประมาณนี้ คุณรู้สึกแบบนั้นนะ Judgment มันไปตรงกับ เอ่อ เดี๋ยวนะ เหมือนคนเก่าติดต่อมา หรือคนใหม่ที่เข้ามาคุยแป๊บเดียวไม่นาน รู้สึกเหมือนว่าจะคุยกัน จะเคลียร์กัน อยากจะเคลียร์กันเรื่อง เอ่อ บางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาใจในอดีตก็ได้นะ ถ้าเป็นความรักเก่าที่เข้ามานะ เอ่อ มีการให้อภัย มีการอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณบอกว่า เออ ความรู้สึกที่ฉันแบบอยากให้อภัย หรืออยากให้อภัยตัวเอง อยากให้อภัยเขา อยากหลุดพ้นจากตรงเนี้ย อืม อยากหลุดพ้นจากความคิดกังวลกับคนคนนี้ คุณอยากหลุดพ้นใช่ปะ เหมือนหาทางออกไม่เจอ เขาบอกว่าต้องให้อภัย เอ่อ การหยุดนิ่ง หรือใครสักคนที่เดินจากไปหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเหมือน เหมือน เหมือนพลังงานที่ค้างคาอยู่ในใจในความรู้สึกของคุณ กับคนคนนี้ที่ดี ที่ดีหนึ่งเรื่อง energy พลังงานไพ่เล่าแบบนี้นะ ไพ่ต่อมานะ The Death นะ มันตรงกับ Queen of Swords เออ มีพลังงานของ มีอีโก้ ความอัตใจของเขา ความไม่เข้าใจ ความไม่พูดจาไม่ชัดเจน หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มี energy ของราศีพิจิก แสดงว่าใครบางคนเป็นหมอพยาบาลอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะ Four of Cups ไม่พึงพอใจอะไร บางทีเขาไม่ติดต่อสื่อสารแบบสม่ำเสมอ เอาง่ายๆ เขาคุยบ้างไม่คุยบ้างอะ บางทีมันทำให้เราคิดกังวลว่า เอ๊ะ ตก ตกลงจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้เอาวะ อะไรประมาณนี้นะ สำหรับคนที่เข้ามาหรือกลับมาหรือพูดคุยใหม่ๆนะคะ อันนี้เป็นพลังงานประมาณนี้ สำหรับคนเก่าคือ ถ้าคนที่ไม่มีใครทักมาไม่ได้คุยกับใครเลย คือคุณอยากหลุดพ้น จาก energy คนนี้ที่คุณไม่สามารถหาทางออกแบบ มันทำไมดีวะ หรือช่วงนี้คุณพยายามที่จะแบบบริจาคเงินทำบุญไหว้พระสวดมนต์จะคีบพลังงานให้มันเหลือน้อยที่สุดสำหรับคนที่เอ่อตัดใจไม่ได้คิดวนเวียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันเหมือนบางครั้งมันมันก็คิดเหมือนกันว่าเออเขาเขาเคยรู้สึกไหมที่อยากจะทักฉันมา เขาคิดถึงฉันไหม เขาอยากจะโทรหาฉันไหม หรือเขาทักมาหาฉันไหมอะไรแบบนี้นะ อืม Page of Cup นะ อ่า หนึ่งไม้เท้า อืม มันเป็นเหมือนคุยบ้างแล้วก็ไม่คุยบ้างนะคะ พัดความสัมพันธ์เอาง่ายๆ ก็คือคนที่เข้ามาหรือกลับมาเงี้ย ก็คือคุยบ้างไม่คุยบ้างนะ มันจะเป็น energy ประมาณนี้ สำหรับคนไหนที่รอคนรักเก่าหรือความรักเก่าที่แบบยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะ ก็อยากจะหลุดพ้นหรือไม่อยากคิดวนเวียนแล้วนะคะ ต้องตัด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้อภัย อืม หยุดคิดนะคะ หยุดคิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่มันก็มีไพ่ของการกลับมาทักทายพูดคุยนะแต่มันหมายถึงว่ายังไม่ได้พัฒนาอะไรที่แบบมากมายนะอืมมันเหมือนคุยบ้างไม่คุยบ้างประมาณนี้เหมือนว่าเออติดต่อกลับมา คุยกันบ้างแล้วเขาก็ทำภารกิจอะไรของเขาประมาณนี้นะมันแค่ติดต่อสื่อสารทักทายอะไรประมาณนี้นะมันยังมีเอ่อไพ่ใต้สำรับนะมันยังมีความวุ่นวายเกิดขึ้นอ่ะอืม อิทธิพลนะอิทธิพลของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะปัจจัยภายนอกบุคคลรอบข้างนะคะความคิดเยอะความคิดมากคิดวนเวียนวิตกกังวลอะไรก็ได้นะคะอืมความต้องการของความต้องการของตัวดีที่หนึ่งนะคะไม่ไม่ตรงกับคนที่เข้ามาหรือกลับมาอะไรเงี้ยเขาไม่ได้กระทำตามที่ใจเราต้องการเอาง่ายๆอย่างเช่นเราต้องการให้เขาติดต่อสื่อสารสม่ำเสมอไม่ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรแต่อันนี้เหมือนว่าคุยบ้างไม่คุยบ้างอะไรประมาณนี้มันเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะอืม เขาบอกว่าอย่าคิดมากอย่าคิดวุ่นอืมอย่าคิดมากอย่าคิดเยอะวุ่นวายสับสนอะไรแบบนี้นะคะก็เหมือนว่า ถ้า ความรักมันเหมือนว่าให้เรามองแบบมุมมองแบบอย่างเข้าใจอะไรเงี้ยความรักความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคดีที่หนึ่งก็น่าจะเป็นประมาณนี้มีราศีพิจิกขึ้นมาราศีเดียวนะคะที่เป็นพลังงานของดีที่หนึ่งนะขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะจะดูดวงส่วนตัวเพื่อปลดล็อกชีวิตจิตวิญญาณหาทางออกในความรักความสัมพันธ์ราคาอยู่ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้นะคะหรือ description จัดเลขมงคลเสริมดวงความรักความสัมพันธ์ก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะถ้าคุณมีปัญหาแบบทุกข์ใจหนักมากๆไม่ควรดูแบบพิมพ์คำถามนะคะควรพูดคุยกับหมอแจนเพราะคุณจะได้หาทางออกเหมือนเราได้ระบายพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งที่ไม่เอาเรื่องของเราไปพูดให้คนอื่นฟังนะคะ โอเคดีที่หนึ่งขอให้มีความสุขนะคะแล้วก็อย่างไรก็แล้วแต่อย่าลืมรักตัวเองนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีที่สองนะคะวันนี้นะใครที่เข้ามาหาคุณนะคะรักต่อไปเป็นอย่างไรนะเป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบ general reading นะคะไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ใครบางคนที่นะคะโสดใครบางคนที่ยังมีความสัมพันธ์ไม่แน่นอนไม่ชัดเจนก็อยากทราบความสัมพันธ์เป็นแบบไหนการอ่านพลังงานครั้งนี้นะคะก็ให้ชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอ่ะเรามาดูกันใครที่เข้ามาหาคุณนะคะอืมนะอ่ะใครที่เข้ามาหาคุณ รักต่อไปเป็นอย่างไรนะคะใครที่เข้ามาหาคุณความสัมพันธ์เป็นอย่างไรต่อไปอะไรประมาณนี้แหละนะอ่ะเรามาดูกัน energy ดี สอง อ่ะขอดูพลังงาน energy อ่ะ ดี สอง มีอะไรเข้ามาดูสิเนี่ย ไพ่ดาบหล่นลงมาเพียบเลยอ่ะ ดี สอง อ้าว ดี สอง The Tower ทะเลาะกับใครคะยุติความสัมพันธ์กับใคร เอาล่ะเขาบอกว่าเคลียร์นะคะ Tower นะ เคลียร์บางสิ่งบางอย่างที่มันค้างคาใจ อืม เคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ บางคน ดีสอง ความสัมพันธ์เพิ่มความทลายกับใครมาหรอ ความรักความสัมพันธ์ Two of Cup อ่ะ สามดาบ อ่ะ สามดาบ ความรักความสัมพันธ์จับได้อะไรบางสิ่งบางอย่างเหรอ ความรักความสัมพันธ์ เสียใจผิดหวังรักสามเศร้าเราสามคนเหรอ คำพูดและการกระทำเหรอ ทำไมมีสิบดาบออกมาด้วย อ้าว โดนแทงข้างหลัง โดนหักหลัง รักสามเศร้าเหรอ Four of Wands เขาบอกว่า energy พลังงานมันเหมือนว่าคุณกำลังรู้สึกเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างกับกับการกระทำของเขานะ คนที่เข้ามา คนที่คุย คนที่อะไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนเขาเข้ามาพูดคุยปุ๊บปั๊บฉับพลัน แต่เราจับได้ว่าเขามีครอบครัวแล้ว ในการติดต่อสื่อสารพี่พูดคุยมา มันเหมือนเขามีคนของเขาแล้วอ่ะ คุณเสียใจ คุณรู้สึกแบบนั้นเลย เอา ดีสองทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ The High Priestess นะคะ คุณบอกว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ทำไม เอาง่ายๆ ความสัมพันธ์ที่คุณต้องอดทนในพลังงานของคนที่เข้ามาหรือกลับมา คุณรู้สึกว่าคุณจับได้ คุณเสียใจ มีการแทงข้างหลังหักหลัง แอบใคร แอบคบซ้อนนะ เนี่ย เป็น energy แบบนี้เลยอ่ะ มีความเสียใจ คุณกำลังเคลียร์ก็ได้ คุณกำลังเคลียร์พลังงานแบบนี้ก็ได้ ความรักเก่าคุณในอดีตก็ได้ หรือคนที่เข้ามาหรืออะไรก็ได้ ตอนนี้ ดีสอง เป็น energy แบบนี้นะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทุกท่านก็ได้นะคะ ใครที่เข้ามาหาคุณนะ มันเป็นพลังงานเหมือนแบบ หรือว่าเขาคนนั้นอาจจะเคยเลิกลาหย่าร้างกับใครมา อ่ะ อย่างเช่น สมมติคุณเลิกกับใครกระทันหันมาปุ๊บ แล้วเขาคนนั้นก็อาจจะเลิกกับใครมา แล้วก็มาเจอกัน มีการคุยกัน มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารก็ได้ ให้กำลังใจกันก็ได้นะคะ หรือ อืม คุณกำลังเจอกับสถานการณ์นี้ก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะบอกว่าเหมือนว่าคุณเคลียร์ก่อน คุณเคลียร์พลังงาน energy ความรักความสัมพันธ์ออกมาก่อนนะคะ อืม Queen of Pentacles ขึ้นกับอะไรคะ Eight of Swords อืม คนที่ทำงานเหรอ อืม Four of Swords ตอนนี้คุณเดี๋ยวนะ แสดงว่าไพ่กำลังอยากเล่าว่า การที่คุณคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย อาจจะเป็นคนที่ทำงานหรือเพื่อนที่ทำงานหรืออะไรก็ได้ มันเหมือนเราจับได้ เราจับได้ว่าเขามี เอ่อ มีคนของเขาอยู่แล้ว หรือ หรือ เอ่อ ตอนนี้มันเหมือนอะไรที่พังทลายไปอ่ะ มีความเสียใจ มีความ มีความนิ่งเงียบไป มีความไม่ ไม่ ไม่มีการติดต่อสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่าง ต้องเก็บความรู้สึกไว้ในใจ เขาบอกว่าโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรไปก่อน energy ตอนนี้มันเหมือนคุณต้องเคลียร์ เคลียร์ใครสักคนหนึ่งออกไปก่อนไหม เหมือนกำลังเคลียร์ อาจจะเป็นถ้าไม่มีใครเข้ามาเลย ไม่มีใครติดต่อกลับมานะ ดีสอง มันเหมือนว่าคุณเคยเลิกลากับใครสักคนมา มา แล้วความรักความเชื่อมั่นเนี่ยมันมีความเสียใจที่พ่วงติดมา แล้วมันมี อ่า เขาคนนั้นน่ะแอบคบใครซ้อน ถ้าคุณเป็นคนที่หนึ่ง ก็เขาคนนั้นคบซ้อนอย่างเงี้ย อืม และมันยังอยู่ในใจคุณ คุณพยายามที่เข้มแข็ง พยายามที่จะลืมมัน พยายามที่จะทำงานมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ แต่คุณยังตัดความรู้สึกนี้ออกไม่ได้ เขาบอกว่า เคลียร์ความ อืม เคลียร์พลังงานความรักความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่จิตวิญญาณคุณต้องเคลียร์ออกไปก่อน มันเหมือนเป็นการพักกายพักใจเนี่ย มันเหมือนคุณอยากพัก แสดงว่าตอนนี้คุณกำลังเหนื่อยหนักเจ็บปวดกำลังเสียใจผิดหวังหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะ อืม หรือคนที่เข้ามากำลังกำลังทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ จับได้ อืม หนึ่ง จับได้ เสียใจ ผิดหวัง โดนแทงข้างหลัง ฉันต้องใช้ เอ่อ ความรู้สึกที่เข้มแข็งขนาดไหน ทำไมเจอคนแบบนี้อีกแล้ว อะไรประมาณนี้ ดีสอง มันเป็น energy แบบนี้นะ หมออ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะ ถ้าดีที่สองไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้หรืออะไรก็ให้ข้ามมันไปเนาะ เขาบอกว่าสี่ดาบ อืม ไม่มีการติดต่อสื่อสารใช่ไหม มีการเงียบไปเลยนะคะ อืม เก็บไว้ในใจรอคอยหรืออะไรก็ได้นะคะ แบบขอหยุดพักก่อน ฉันขอพักก่อนนะ อืม ฉันขอพักใจก่อนได้ไหม เออ ไม่ไหวแล้วช่วงนี้แบบ อยากนอนอยู่เฉยๆ ไม่อยากทำอะไรก็ได้ หรือใครบางคน เออระวังการเจ็บป่วย หรือเขาคนนั้นไม่ได้ติดต่อคุณมานะ มันมีความนิ่งเงียบไปนะ Four of Swords ไพ่เล่าไปในสถานการณ์เดียวกันเลย เพราะกูดาบของคุณขึ้นเยอะมากเลยอะ อืม The Tower มาด้วยอะ ถ้าเกิดว่าใครยังคุยกันดีหรือคนที่เข้ามาหรืออะไรนะ ก็ระวังแล้วกันเนาะ อืม ระวังการพูดคุย ระวังอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความลับอะไร อ่ะ คุณอาจจะได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็อันนี้ไม่เป็นการดูแบบภาพรวมนะ ถ้าเป็นพลังงานที่ไม่ดี เราก็ไม่อยากให้คุณคิดไว้ เรารู้อยู่แหละว่ามันเป็นการดูดวงแบบภาพรวม ถ้าดีที่สองฟังแล้ว เออมันรู้สึกว่าฉันไม่มีคนคุยนะ ฉันไม่มีคนเข้ามา ก็แสดงว่าในอดีตคุณมีใครสักคนหนึ่งที่ยังทำร้ายความรู้สึกของคุณอยู่ มันยังอยู่ในใจ เราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะมันเหมือนเราพัก เรายังไม่พร้อมที่จะรักใครอะไรประมาณนี้ เรากลัว เราเจ็บ เราเจ็บปวดอยู่ มันยังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณที่ลึกๆเนี่ย พยายามเข้มแข็งหรือพยายามจะทำงานให้มาก ทำงานประสบความสำเร็จเงินทองอะไรมีเยอะขึ้น แต่ความรู้สึกเศร้าเสียใจเนี่ย คุณต้องเคลียร์พลังงาน เพราะ The Tower มันเหมือนการพังทลายอะไรที่มันเป็นเดิมๆเก่าๆอะไรที่มันไม่ใช่ในหัวใจเราอะนะคะ เหมือนเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาอย่างกระทันหันอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืม นะก็โอเค ดีที่สองก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอให้มีความสุขในการชมคลิป ถ้าใครที่คิดว่าเออฉัน ไม่สามารถเคลียร์พลังงานได้ อยากปรึกษาอะไรนะ ก็ดูดวงแบบพูดคุยกับหมอแจนฮะ สามสิบนาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ จัดเลขมงคลเสริมดวงความรักเนี่ย บางคนก็งานไม่ค่อยมีเงินไม่ค่อยเข้า ความรักไม่ค่อยดีเจอคนไม่ดีก็ ขอบคุณรีวิวนะคะ ไปดูในช่องชุมชนได้นะ ท้ายที่สุดก็นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดีสอง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่สามนะคะ วันนี้เรามาดูนะ ใครที่เข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็ความรักไปต่ออย่างไร การอ่านพลังงานนะคะ ดี สาม นะ เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะ อาจจะตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ การอ่านไพ่นะคะ หรือการดูดวงส่วนตัวแล้วแต่นะคะ คือเราจะได้คำตอบเราอ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ เราได้คำตอบที่เป็นจริง เราได้คำตอบที่ชัดเจนนะคะ ที่การดูดวงส่วนตัวนะ เราจะได้คำตอบที่ชัดเจนมากกว่านะ โอเค การดูดวงส่วนตัวหรือการจัดเลขมงคลก็นะคะ เลขมงคลเสริมดวงความรักการงานการเงินนะคะ ให้ดีนะ เอาละเรามาดูต่อซิว่าเป็นอย่างไร ดีสามนะ ใครที่เข้ามาความรักไปยังไงต่อ Knight of Cup นะ ว้าว คนมีเสน่ห์ คนทรงเสน่ห์ Justice นะ Two of Pentacles กำลังตัดสินใจอะไรคะ Seven of Swords เรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง สองสิ่งสองอย่างนะคะ อืม คุณกำลังพบเจอกับการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ใครบางคนที่เป็นคนที่เหมือนมีเจ้าของแล้วนะ มันเหมือนหรือเขาอาจจะแบบว่ามีเสน่ห์คุยกับใครสองคน มีสองสิ่งสองอย่างที่เป็นตัวเลือกที่เป็นทางเลือก กำลังตัดสินใจอะไรสักสิ่งสักอย่าง Seven of Swords มัน เอ่อ เดี๋ยวนะ คนมีเจ้าของมากกว่า คุณกำลังเจอสถานการณ์ คนมีเจ้าของนะ หรือคนเจ้าชู้อะไรประมาณนี้นะ Knight of Cup เนี่ย เอ่อ เจ้าชู้มีเสน่ห์ บางทีมันเหมือนเขาเคยหายไปแล้วหรือเปล่า แล้วเขาติดต่อกลับมานะ สถานการณ์ตอนนี้เหมือนเขาไม่ได้ว่างหรือเปล่านะ ดูดีๆนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเหมือนการตัดสินใจที่ เอ่อ คนที่หายไปแล้วกลับมาเจอเรา แต่มันเหมือน Seven of Swords มันเหมือนไม่ได้ว่างนะ มันเหมือน เอ่อ การแอบใครสักคนหนึ่งมาคุยนะ อืม ใช่ไหม Five of Cup นั่นไง อืม ความเศร้าเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ วันนี้มันเป็น energy ของเหมือน เออ เดี๋ยวนะ ใครบางคนเป็นเพื่อนเหรอ ใครบางคนเป็นเพื่อน จะ จะเป็นความรักหรือจะเป็นแค่เพื่อนดี เพราะว่ามันเหมือนสถานการณ์ที่ไม่ได้บอกใครอะไรแบบนี้ ก็ตัดสินใจลังเลใจ มีความสับสนวุ่นวาย มีความเศร้าเสียใจในความสัมพันธ์ คุณพบเจอกับใครที่คุยกับคนอื่นด้วย อืม น่าจะเป็น energy แบบนี้มากกว่านะ การตัดสินใจคุณกำลังวนเวียนคิดหาทางออกไม่เจอ มันมีความเศร้าเสียใจ อยากเดินออกมานะ คุณอยากเดินออกมา การให้และได้รับนะ มันรู้สึกว่าไม่เท่าเทียมกันหรือเปล่า คุณรู้สึกแบบนี้ คุณกำลังรู้สึกแบบนี้นะ ดี สาม คุณกำลังรู้สึกแบบนี้ Seven of Cup น่ะ ตัวเลือกทางเลือกเขาคุยหลายคนแน่นอน อืม ความรักฉันมันอยู่ในแค่ห้วงฝันจินตนาการปะ แค่นั้นหรือเปล่า อืม คุณกำลังตัดสินใจว่า เออ ไม่ ไม่ เออ ไม่ ไม่ดีกว่า ถ้าเกิดมันเป็นเหตุการณ์ไปข้างหน้าแล้วฉันจะต้องเสียใจหรือฉันจะต้องผิดหวัง คุณ คุณ คุณไม่ต้องการแบบนั้น คุณไม่อยากได้แบบนั้น Justice กำลังจะตัดสินใจบางครั้งบางคนนะที่ ดี สาม ถ้าเป็นคนที่มีเสน่ห์เยอะคือคนใหม่เข้ามาคุณกำลังคุยอยู่แล้วคนเก่าก็กลับมา อ่ะ Queen of Wands สึกเป็นคนที่คุณรอคอยด้วย แต่เขาคนนั้นน่าจะไม่ว่างนะหมอบอกวันนี้ไปเลยแล้วกันแต่แบบเออมันเป็นการดูแบบภาพรวมอะเพราะว่ามันเห็นแล้วเหมือน Seven of Swords มาเหมือนแบบ การแอบใครที่มาคุยกับเราก็ได้แอบคนของเขาเออการกลับมา การปิดบังซ่อนเร้นยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึก เรากำลังเจอคนใหม่ที่กำลังคุยดีๆก็ได้คนเก่าไม่กลับมาแต่คนเก่าอาจจะไม่ว่างนะคะหรืออาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้เป็น energy ของดูดีๆนะคะอันนี้คือดูดีๆการตัดสินใจครั้งนี้คือคุณต้องดูดีๆมันเหมือนลังเลใจอะไรสองสิ่งสองอย่างคนเก่ากลับมาสึกเป็นคนที่เรารอคอยด้วยอีกนะเอาอย่างไรดีนะคะ อืม กันอยู่ทางไกล หมอคิดว่าถ้าเกิดว่า ดี สาม นะ พลังงานอะไรที่ใหม่ๆที่เริ่มต้นใหม่อะไรเนี่ยมันเป็น energy ไปในทางที่ดีกว่าถ้ามันเป็นความรักเก่าคนรักเก่าหรือกำลังตัดสินใจหรือแอบคบแอบคุยแล้วคนคนนั้นทำให้คุณเสียใจนะเดินออกมาดีกว่านะมี energy ของกำลังที่จะมีใครใหม่ๆเข้ามาให้เราเลือกผ่านงานนะผ่านงานผ่านต่างแดนได้ผ่านออนไลน์โซเชียลอะไรก็ได้คนที่อยู่ห่างไกลนะคะ มันเหมือนคนที่เดี๋ยวนะ ถ้าคุณรู้สึกดีกับเพื่อนร่วมงาน รู้สึกดีกับเพื่อนร่วมงานกำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในข้ามไปอีกขั้นตอนหนึ่ง มันเหมือนเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวอะแต่มันจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเป็นซ้อนเออปิดบังซ่อนเร้นไม่ได้บอกใครนะ อย่างนี้ด้วยก็ได้นะอยู่ที่ทำงานเดียวกันอะไรแบบนี้เหมือนรับราชการมีพลังงานราศีตุลขึ้นมาเนี่ย คนในราชการ กำลังตัดสินใจกำลังชั่งใจการให้และได้รับเท่าเทียมกันไหมหรือถ้าเกิดมันเป็น energy ที่ดีที่สุดของ ดี สาม นะถ้าคุณเป็นคนที่โชคดีมากคุณจะเจอใครบางคนที่ให้มาอ่ะที่เข้ามาหาคุณสองคนคนหนึ่งให้ความรักความอบอุ่นโรแมนติกอ่อนโยนอีกคนหนึ่งให้เงินคุณคุณจะเลือกอะไรแบบนี้มันอาจจะเป็นพลังงาน energy แบบนี้ก็ได้คุณก็เลยไม่ได้ตัดสินใจคุณก็เลยแอบคุยแม่งสองคนเลยอะไรแบบนี้เออถ้ามันเป็นเรื่องราวที่แบบว่าอุ้ย ฉันกำลังฮอตเว้ยฉันกำลังมีเสน่ห์ฉันเจอใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฉันแบบหน้าตาดีโปรไฟล์ดีด้วยรูปร่างหน้าตาดีคือคนเข้ามาคุยกับฉันก็อันนี้ คนคนนี้คุณอยากคีปไว้อีกคนหนึ่งคุณก็คีปอีกอย่างหนึ่งคือมันเหมือนว่า มันแบบรวมผสมกันแล้วมันมันทำให้คุณแบบรู้สึกเออดีอ่ะเออสองคนรวมกันได้ไหม <laughs> เอาสองคนมารวมกันแล้วมันแบบเป็นสิ่งที่ดีให้ชีวิตคุณอ่ะเออก็ได้มันอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะถ้าความโชคดีอะไรแบบนี้นะมันเหมือน กำลังเกิดการเริ่มต้นอะไรใหม่การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้เออมันเป็นแค่ ถ้าเราถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้เสียหายหรือเรายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งก็ก็คุยอืมก็คุยก็คิดไว้ในขึ้นอยู่กับอืมการตัดสินใจนะของคุณเองนะ ดี สาม นะคะเพราะว่านี้มันเป็นการดูแบบภาพรวม การใช้ชีวิตและจิตวิญญาณมันเป็นของเราเองไม่ใช่การอ่านพลังงานไพ่ของเออหมอแจนหรือว่าเอ้ยอ่านไพ่แล้วฟังแล้วไม่ดีหรืออะไรก็ ถือให้ทิ้งมันไป ถ้าอะไรไม่ดีเราก็ไม่ต้องคีปพลังงานไว้นะ ก็ถ้าเกิดลังเลสับสนจิตใจอยากหาที่ปรึกษาหรืออะไรก็ดูดวงส่วนตัวพูดคุยจะดีกว่า จะได้รับคำตอบที่ชัดเจนเป็นของเราเองนะคะ ฝากไว้อย่างไรก็แล้วแต่นะ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่า มีคุณค่าในตัวเอง เขามองเห็นค่าเรา และเราก็ไม่ต้องทำร้ายใจผู้อื่นด้วยนะ ถ้าเราแบบว่าคีปไว้ คีปไว้ก่อนสองคน <laughs> นะคะ โอเค ดีที่สาม ขอให้มีความสุขไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ